ฮัลโหลสวัสดีค่ะผมถึงแล้วครับผม โอเคได้ค่ะ เที่ยวจะไปไหนเหรอไปเที่ยวเหรอ
จะไปเที่ยวไหนล่ะลูก
<laughs> เที่ยวจะไปกรุงเทพครับผมคุณพ่อกำลังซื้อกินอยู่นะคะกระเป๋าโหลดกระเป๋าอยู่นะคะ เราจะไปกันแล้ว นะเออนะ ได้เลยค่ะ
เว้ย จอยไปสิบี วันนี้แบบรายการทีวีนะครับพี่น้อง ฝากติดตามเพจนี้ด้วย
แน่มังพอ <laughs> แน่มังพอ
ฝากติดตามเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฟนคลับด้วยเพราะว่าเพจบ่าวอุดรตอนนี้คือโดนปิวไปชั่วคราว
หน้าทำไมแดงๆเนี่ยฮะ
ต้องอัปเดตผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับพี่น้องฝากไอเดอร์
จะไปออกรายการทีวีหน้าแดงๆเนี่ยฮะ
เมื่อคืนกับน้องหลับคือน้ำเพจพี่น้องเห็นว่า8 ปี มาปิวกับปิวให้ได้1 ชั่วโมงกับเงินเรื่องละ ทำมา8 ปีสะสมมา
สวัสดีค่ะเล็บยาวนะเนี่ยได้แม่ตัดเล็บให้
ทำมาตั้งแต่ยังไม่ได้ลูกได้เมียตอนนี้
กำลังนั่งรอขึ้นเครื่องครับผม อยู่ในเกตแล้วครับผม อยู่ในเกตแล้วครับ อยู่ในเกตแล้วครับ มองอะไรครับ ดูอะไรครับ เอ้า ดูเด็กให้คอมออยู่นี่ <laughs> น่ามานั่งเครื่องบินวะลูก
ตอนนี้บ่ห้องแต่ว่าพอขึ้นคำพูดก็คือ
มันจะร้องไหมโอ้ยบ่ห้องดอก แต่นั่งรถบางหันมายังเต้นดงๆอยู่ยังบ่ไหว
เนี่ยมันอยู่นั่นเต็นไง
ดีไหมครับ ภาษามากับแม่ดีป่ะครับ ป้าเจ๋อจะคิดถึงผมไหมนะ ป้าเจ๋อจะคิดถึงผมไหมนะ <laughs> ก็นะ เป็นก้าวแล้วลูก นี่รอขึ้นเครื่องบินครับผมเอามองทำไม มองทำไม ไม่รักแล้วมองทำไมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันก็ชงปลาหันโล
<laughs> แนมซ้ายแนมขวาอยู่ มองดูใครครับแกมองดูใครครับ
แนมแนมเลย โอ้
เกียวมองอะไรครับ เกียวมองอะไรครับ เกียวนั่งรออยู่ครับ <laughs> รักก็น่าเห็นคูหมูอยู่ อะไรอ่ะ จะไปไหนเนี่ย เกียวอ่ะ เกียวอ่ะ มึงหนามึงหนาเออ จุกแต่ปากเลยลูก <laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะนายนี่หน่อยนี่หน่อยเร็ว หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยอ่ะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยอ่ะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยอ่ะหน่อยนี่หน่อยพระหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยอ่ะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
เอาเขาเปิดหอยเปิด
แล้วอยู่เกตไหนอะดูดีๆ